Audio Jungle.
ที่ลานอาคารอเนกประสงค์บริเวณริมสระว่ายน้ำโรงเรียนสมอทอดศึกษาตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โรงเรียนสมอทอดศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์จัดพิธีสรงน้ำพระพุทธขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยสงกรานต์สงกรานต์ตำนานไทยรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ใส่ผ้าไทยย้อนยุคสืบสานวัฒนธรรมโดยมีดร.ดิเรกถึงฝั่งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์อดีตวุฒิสมาชิกจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากดร.ชนาการยืนยงผู้ได้รับใบอนุญาตโรงเรียนสมอทอดศึกษาและวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์นอกจากนี้ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานีเดินทางมาร่วมในงานพิธีสรงน้ำพระพุทธรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งทางโรงเรียนสมอทอดศึกษาจัดอย่างต่อเนื่องกันมาทุกปีโดยมีนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันนางสานิชชาติกรผู้พิพากษาศาลเยาวชนและเด็กพร้อมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนเข้าร่วมพิธีโดยมีนางพัฒนาสินมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษานายวันลบสาครรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์คณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่แต่งตัวด้วยชุดไทยย้อนยุคคอยให้การต้อนรับด้านนางพัฒนาสินมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษายังกล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณเป็นประเพณีที่งดงามอ่อนโยนเอื้ออาทรและเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญูความสนุกสนานร่าเริงอบอุ่นและการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนโดยใช้น้ำเป็นสื่อในการเชื่อมสัมพันธไมตรีซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและความเป็นกันเอง ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสู่การส่งเสริมเกษตรแบบระบบแปลงใหญ่ชนิดพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า บ้านโคกสาร ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมานโกษาจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า และในฐานะประธานศูนย์พร้อมด้วยสมาชิกคณะกรรมการศูนย์ตลอดจนชาวบ้านจิตอาสานำอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ร่วมกับทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก โดยพันเอกโสพลศรีมงคลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย สนับสนุนรถเครนบูรณาการร่วมกับทหาร ชุดปฏิบัติการมวลชนกองพันฐานสื่อสารที่ สิบเอ็ด กองพลฐานม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมือง เกษตรอำเภอชนแดนและบริษัทสยามโคโบต้าเพชรบูรณ์ สนับสนุนเครื่องจักรกลค่าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งได้รับความเสียหายจากผลกระทบเหตุวาตภัย ซึ่งส่งผลให้อาคารโรงสีชุมชนหลังคาเปิด โรงเรือนฐานการเรียนรู้การปลูกเมลอนพังเสียหายทั้งหมด บ่อแก๊สชีวภาพ และป้ายศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ถูกลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง จนล้มพังเสียหายเป็นจำนวนมาก ประกอบกับช่วงนี้พบว่าในพื้นที่อำเภอชนแดน ยังคงรับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อน และมีฝนตกลงมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจทำให้ตัวอาคารและสิ่งของภายในศูนย์ได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้แล้วเสร็จ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ และเพื่อใช้เป็นฐานการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างสมาชิกของศูนย์จำนวนกว่า สองร้อย คน พื้นที่เพาะปลูกกว่า ห้าพัน ไร่ และผู้ที่สนใจมาเรียนรู้ทั้งในและนอกพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป พร้อมกันนั้นทุกภาคส่วนยังได้ร่วมกันทำความสะอาดและบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้วยการทาสีตัวอาคารใหม่ เก็บเศษขยะตัดแต่งกิ่งไม้ รวมทั้งปลูกต้นกล้วยโดยรอบสระน้ำอีกทางหนึ่งด้วย ที่อบต.หนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายประกรณ์ตั้งใจตรงในอำเภอเขาค้อเป็นประธานในพิธีทำบุญและเปิดอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นาโดยมีนางปราณีอินทโฉมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นากล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นาประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้อาคารสภาตำบลเป็นอาคารที่ทำการหลังแรกตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามบ้านมุกโตแล้วย้ายมาใช้อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ห้าบ้านทานตะวันเป็นที่ทำการแห่งที่สองซึ่งได้มีการปรับปรุงอาคารหลายครั้งเพื่อขยับขยายให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นให้เพียงพอในการให้บริการกับประชาชนแต่ยังไม่เพียงพอพร้อมทั้งอาคารมีความคับแคบและมีการชำรุดเสียหายโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนมีฝนรั่วในอาคารทำให้ไม่สะดวกในการปฏิบัติงานและให้บริการกับประชาชนดังนั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นาจึงได้มีการตั้งงบประมาณในการก่อสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ด้วยงบประมาณ สามล้านเจ็ดแสน บาทขึ้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อย ตารางเมตร เริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้เวลาในการก่อสร้าง เก้า เดือน และย้ายมาปฏิบัติงานและให้บริการกับประชาชน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นในวันนี้ทางอบต.หนองแม่นาจึงประกอบพิธีทำบุญและเปิดอาคารสำนักงานหลังใหม่ โดยมีสมาชิกสภาอบต.เจ้าหน้าที่ผู้นำท้องที่ตลอดจนผู้มีเกียรติและประชาชนชาวตำบลหนองแม่นาร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างพากันฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อพบว่าขบวนแห่นาคของเจ้าภาพรายหนึ่งมีความแปลกไม่เหมือนกับขบวนแห่นาคตามปกติทั่วไปเนื่องจากมีการนำช้างตัวใหญ่มาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีนับเป็นช้างเชือกแรกที่มีการนำมาใช้แห่นาคในพื้นที่อำเภอวังโป่งผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบพบกับสิบตำรวจโทเสน่ห์อินการทุมปลัดเทศบาลตำบลวังโป่งซึ่งเป็นบิดาของนาคและนางอรทัยอินการทุมซึ่งเป็นมารดาของนาครวมทั้งญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านกำลังช่วยกันจัดเตรียมเครื่องอัฐบริขารและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆเพื่อนำนาคคือนายสุริยพงษ์อินการทุมหรือซีเกมบุตรชายแห่ไปอุปสมบทณพัทธสีมาวัดอรัญญวาสอำเภอวังโป่งโดยมีไฮไลท์สำคัญคือทีมงานขบวนช้างแห่นาคจากจังหวัดอุทัยธานีนำช้างขนาดใหญ่หนึ่งเชือกมาแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมกับนำนาคขึ้นแห่นาคไปตามถนนสายวังโป่งชนแดนออกจากบ้านไปจนถึงวัดรวมระยะทางกว่าสองกิโลเมตรโดยมีนางรำพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดไทยรำวงกันอย่างสนุกสนานครื้นเครงซึ่งตลอดเส้นทางต่างได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงวัยพากันออกมาดูขบวนช้างแห่นาคพร้อมทั้งถ่ายรูปกันอย่างคึกคักเนื่องจากขบวนแห่นาคลักษณะนี้เพิ่งจะมีขึ้นครั้งแรกในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งจากการสอบถามนางอรทัยอินการทุมผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำอ้อมประชาสรรค์และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังโป่งเปิดเผยว่าพื้นเพตนเองนั้นเกิดอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีก่อนย้ายมามีครอบครัวอยู่ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์และมีบุตรชายเพียงคนเดียวคือนาคซีเกมกระทั่งทางครอบครัวและจัดงานบวชขึ้นจึงอยากนำเอาวัฒนธรรมและประเพณีของบ้านเกิดที่มักนำเอาช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่มาร่วมในพิธีแห่ตามความเชื่อกระทั่งพี่ชายของตนซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของผู้บวชอาสาจัดหาช้างจากจังหวัดอุทัยธานีซึ่งมีชื่อว่าพลายไวยพจน์เป็นช้างเพศผู้อายุห้าสิบห้าปีมีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนอารมณ์ดีและชอบโยกตัวตามจังหวะดนตรีตลอดเวลานำมาใช้ในพิธีแห่นาคไปบวชที่วัดจนสร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่และผู้ที่พบเห็นตลอดเส้นทางเป็นอย่างมาก
ปัจจุบันคนไทยผลิตขยะออกมาไม่น้อยกว่าวันละ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ ตัน หรือ ยี่สิบหกจุดแปดห้า ล้านตันต่อปี รัฐบาลได้ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการการแก้ไขปัญหา โดยกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ กรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน โรดแมป และแนวคิด Zero Waste การจัดการขยะเหลือศูนย์ โดยใช้หลัก สาม อาร์ มาเผยแพร่ให้แก่โรงเรียน ผ่านโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยกำหนดนโยบายในการบริหารการจัดการ จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ
พอมีขยะภายในเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงจะให้ขยะมันหมดไป ก็มีนโยบายออกมาพอสู่การปฏิบัติเสร็จปุ๊บเนี่ยสถานศึกษาห้องเรียนมีการรณรงค์ให้คัดแยกขยะให้ถูกต้อง พอคัดแยกขยะถูกต้องเสร็จปุ๊บมันส่งผลให้ให้โรงเรียนมีธนาคาร มีธนาคารขยะ ใช้ในการบริหารจัดการก็คือธนาคารขยะนี่เราให้สโลแกนว่า ทำขยะให้เป็นเงิน สิ่งเหล่านี้ก็คือเด็กพอเก็บขยะได้ เด็กก็จะเอาไปขายที่ธนาคารขยะ แล้วต่อไปเราเชื่อมโยงไปถึงชุมชน ในชุมชนของเราเนี่ยลดการรณรงค์เรื่องขยะก็คือเรานำนำสิ่งของจากในสถานศึกษาอย่างเช่น เราเลี้ยงไก่พันไข่เยอะ เราเอาไข่เนี่ยไปแลกกับขยะในชุมชน มันก็ส่งผลให้หมู่บ้านเนี่ยเริ่มขยายวงกว้างออกไปว่าต่อไปขยะจะไม่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและจะเป็นสิ่งที่จะต้องเอามาใช้เกิดประโยชน์ให้ได้
การจัดการขยะมูลฝอยของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์นั้น มุ่งเน้นให้เกิดกระบวนการที่มีส่วนร่วมของนักเรียนทุกระดับชั้น และบุคลากรภายในโรงเรียน ในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ
ขยะที่เกิดขึ้นมาเราไปทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมา ศูนย์การเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือการศูนย์การเรียนรู้ เรื่องขยะนะครับโดยเฉพาะ ขยะที่เกิดขึ้นจากชีวภาพ พอทำเป็นปุ๋ยหมักมาเสร็จนอกจากจะสอนเด็กให้มีความรู้แล้ว ปุ๋ยหมักเหล่านี้ยังเอาไปใช้ในพืชการเกษตร สิ่งที่สองที่เราได้ก็คือการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง ไบโอดีเซล สิ่งที่สามนะครับที่เราทำก็คืออย่างอย่างพวกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆที่ที่นำกล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็สิ่งสิ่งที่สี่ก็คือเป็นวัสดุที่เหลือจากเศษอาหารต่างๆเป็นเศษอาหารเนี่ยเราก็เอาไปให้กับพวกพวกโครงการของ ของหมูของไก่ของเป็ดนะของแพะของวัวของควาย อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เราได้ทำและประสบผลสำเร็จก็คือการตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ต่างๆทำให้กิ่งไม้เหล่านี้ถ้าเราเผาทิ้งมันก็จะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมเราก็ใช้กระบวนการก็คือทำโครงการน้ำส้มควันไม้จากกิ่งไม้เหล่านี้เป็นเตาเผาขึ้นมาแล้วก็พอเผาเสร็จปุ๊บแล้วมาใช้ในการหนึ่งฉีดเป็นยาฆ่าแมลงสิ่งที่สองก็เป็นยาทาในการรักษาแล้วก็สิ่งที่สามก็คือรักษาบำบัดเกี่ยวกับ พวกปลวกต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสถานศึกษา แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราเลี้ยงสัตว์เยอะก็จะเกิดโครงการก๊าซชีวภาพขึ้นมาโดยใช้มูลสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นก๊าซชีวภาพโดยหลักทั่วไปก็คือใช้กระบวนการหลัก สาม อาร์ ก็คือ Reduce Reuse แล้วก็ Recycle ในการทำ
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด เป็นแหล่งเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง รวมทั้งเป็นศูนย์กลางเครือข่ายความร่วมมือด้านการจัดการขยะ เพื่อขยายแนวคิดไปสู่ชุมชนและโรงเรียนอื่นๆ ซึ่งจะสามารถช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยได้ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบหก เพชรบุรีเกม ร่วมชมและเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬากว่า สามสิบ ชนิด ณ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน มาส่งเสียงเชียร์พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กีฬาแห่งชาติภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบหก เพชรบุรีเกม เกมแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน จังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญทุกท่านร่วมชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติภาค ห้า ครั้งที่ สามสิบหก เพชรบูรณ์เกม ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ เกมแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน